หนูทำบุญมาไม่เยอะใช่ไหม
มันแย่แล้วอ่ะ
เลข
ยี่สิบสองค่ะ
แปดสิบแปดมัน
สวัสดีค่ะพวกเรา
ASTER ใบหยกครับ
เดียค่ะ
กันค่ะ
ชาชาค่ะ
แซนดี้ค่ะ
นะวันนี้ไหนชาบอกเราสิ
ฮะ
รู้ไหมวันนี้เรามาทำอะไรเรามีของในมือเยอะมาก
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเลขพิฆาตกัน
เย้
โดยเราจะมีตัวเลขปริศนาหนึ่งตัวนะคะ เราจะสลับกันเลือกเลขปริศนาใครเลือกเลขพิฆาตตัวนั้นจะถูกฉีดน้ำและออกจากการแข่งขันโดยทันที เราจะแข่งจนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียวเพื่อรับรางวัลเป็นเค้กแสนอร่อย
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้ พร้อมเป็นผู้ชนะ
พร้อมกิน
พร้อมเป็นผู้ชนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีทั้งหมดสี่ซองให้เลือกนะคะ เราก็จะจิ้มเลยนะกัน มาเดียเลือกหมายเลขเลย ซองไหนดี เลขพิฆาต
หนูขอซองที่สามค่ะ อย่า
เราต้องจากทางไหนก่อนดีคะ ระหว่างแซนดี้หรือใบหยก โอเค
โอเค
ครับ
อย่าเพิ่งรีบดิ
อ๋อ
เนี่ยจอ
พูดพูดไม่พูดยิง
ใจเย็น
ก็นะคะเราจะให้เลือกเลขระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะคะ บอกเลยว่าเลขไหนเป็นเลข เดี๋ยวเรา เลขไหนเป็นเลขพิฆาตนะคะ มาลุ้นกันเลยมาแซนพร้อมค่ะ ทุกคนเราคือเตรียมแล้วนะ
สวดมนต์ค่ะ
มาเลือกค่ะ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าใช่เลขพิฆาตไหมคะ
สี่สิบห้าน้อยไปค่ะ
โอ้ย
เหลือเลขสี่สิบหกถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
โอเค มันแคบลงมากตอนนี้มันแคบลงมากนะคะ
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ใช่ไหมคะ เลขเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดมันน้อยไปค่ะ
โอ้โอ้ตอนนี้เราเหลือเจ็ดสิบสองถึงเก้าสิบเก้าแล้วนะคะ มันแคบมากเลยอ่ะ
มันแคบแล้วอ่ะ
อ่ากันกันจะเลือกเลขให้มัน safe ๆทุกคนนะคะเอ่อเก้าสิบค่ะ
โอ้ safe ได้ไหม
safe แล้วมั้งไม่รู้
เก้าสิบมากไปค่ะ
ตอนนี้ก็คือกลายเป็น
แคบกว่าเดิมอีก
เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบเก้านะคะ
ปกติ
คิดดีๆ คิดในหัวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติปกติเดี๋ยวก็ไม่เคยถูกหวยอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าจะถูกอะครู
ๆเลขท้ายสองตัวเนี่ย
แปดสิบเก้าค่ะ
ตัดไปเยอะมากเลย
ร้ายนะ
แปดสิบเก้าเป็นเลขมากไปค่ะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบน้อยไปค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแปดค่ะ
แปดสิบสองแล้ว
แปดสิบสองมัน มากไปค่ะ
โอ้ โอ้ไม่ แล้วเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เหลือเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเอ็ดค่ะ
โอ้
จ้า
มันแย่แล้วอ่ะ
เอาเจ็ดเจ็ดสิบหกค่ะ
ไม่มีมีเรียงการอ่ะ ยิงมายิงกลับนะ
มัน มัน น้อยไปค่ะ
เยอะ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยตายแล้วอ่ะกันเลือกเลขอ่ากันกันชอบเลขคี่เลือกเลขเจ็ดสิบเก้าค่ะ
โดน
โดนแน่
เจ็ดสิบเก้า มัน มากเกินไปค่ะ รู้แล้วตอนนี้แซนดี้ชาชาและกันรอดแล้วค่ะ เลขพิฆาตอยู่ในระหว่างเจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปดค่ะ
โดน โดน
หนูทำบุญมาไม่เยอะใช่ไหม
ถ้าเดียตอบคำเดียวประโยครอดหรือตายเลย
โห เดี๋ยวนะ หนูชอบเลขคู่หรือเลขคี่วะ เอิ่ม
ขี้ไหมขี้
เจ็ดสิบแปดค่ะ
ค่ะ อ่าน้องเดียเลือกเจ็ดสิบแปดดังนั้นใบหยกจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดทันที
จอดเลยค่ะ
จ่อใครก่อน
โดน
จ่อใครก่อน
หมายเลขเจ็ดสิบแปดเป็นหมายเลข
เขายิงเขายิงเขายิงปีเดียวเลยนะพอคือแบบมันสองปีนะ
มันรัวเลยอ่ะ
ไม่ใครอยากเลือกตอนเนี้ย
พี่กันเลยพี่กันเลือกเลยค่ะ
ตรงกลางกัน
ค่ะตรงกลาง
เดาอะไรไม่ได้นะดวง
ดวง
ให้โชคชะตานำพาเราไป
ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเลือกเลขหนึ่งค่ะ พี่ค่ายค่ะยัง
เลข
ยี่สิบสองค่ะ
เป็นเลข น้อยไปค่ะ
โอ้
ยี่สิบสามถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
อ่ะเราจะเลือกเลขสูงๆไว้ก่อนนะสรุปโดน เก้าสิบค่ะ คุณต้องหัวเราะอ่ะ คุณต้องหัวเราะอ่ะ
เก้าสิบมัน มากเกินไปค่ะ
โอ้ช่องยังว่างอยู่ช่องยังว่างอยู่
ยี่สิบสามถึงแปดสิบเก้าค่ะ
ว้าว
สามสิบ
สามสิบมัน มัน น้อยเกินไปค่ะ
โอ้ โหเจ้ายงกว้างเจ้ายงกว้าง
หลอดหลอดหลอด
สามสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้าค่ะ
เจ้า
ขอเลข
โดน
ห้าสิบห้าแล้วกันค่ะ
โดน
ห้าสิบห้า
เปียกนะเปียกนะ
โยยิงลง
เปียกเหรอ
ยิง
ห้าสิบห้ามัน น้อยไปค่ะ
โอ้
น้อยอยู่
ห้าสิบหกถึงแปดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบแปดค่ะ
เดิมเดิม
ไม่ไม่มีทางซ้
เลขจะไม่ซ้ำใช่ไหมคะ เจ็ด
เสียงนะ
แปดเจ็ดสิบแปดมัน น้อยเกินไปค่ะ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเก้าค่ะ
ยี่สิบ
โอ้ไม่กล้าตัดเลยกูตัดแบบบ้าพี่ข้าอะไรอย่างเงี้ย
ำจองหัวอย่างเดียวอะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเก้าค่ะ
สิบตัวนะเว้ย เดาไม่น่าเขียนเจ็ดแปดแล้วไม่น่าจะเขียนแปดแปดไม่ได้เออการวิเคราะห์การวิเคราะห์พอเลือกแปดสิบแปดค่ะ
ไว้ ไว้ ไว้ใจครูตุ้ยเหรอ
แปดสิบแปดมัน มากไปค่ะ
โอ้ย
เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบ
โอ้โห
แปดสิบ
แปดสิบมัน มัน น้อยไปค่ะ
Yes เท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเจ็ดค่ะ
โห เรามีขอเลขคู่แล้วกันไหม แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสองมัน มากเกินไปค่ะ ไปยก ตัวเลขที่คาดคือแปดสิบเอ็ด
เกือบไปแล้ว
พอตัดแปดสิบสองมันเหลือแปดสิบเอ็ดเลขเดียวทันทีเลยดังนั้นใบหยกก็เลยเปียกและออกจากการแข่งขันค่ะ ซองต่อไป
ชาเลือกค่ะชาเลือกชาเลือกชาเลือก
เออ นั่นแหละ อันไหน
อ่ามีการบ้าน
พี่คาดค่ะ
โอ้ การเลือกแบบเบาๆสิบสองค่ะ เออเบาๆสรุป
โดน
โดนไม่ขาด ถ้าสิบสองสิบสองมากไปนี่เกมสั้นเลยนะ
เฮ้ย
โอ้
สิบสองสิบสองมัน
โอ้
เลนยังว่างอยู่
สิบสามถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
สิบหกค่ะ
โอ้
เซ
Save save save
สิบหกมัน มัน น้อยไปค่ะ
อ๋อ
โอ้ ย
ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้า สามสิบเก้ามัน มัน มากไปค่ะ
โอ้
เอาแล้
แค่เลยเลย
ว ทำไมฉันเป็นคนแบบนี้ตลอดเวลา
เหลือสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดค่ะ
ยี่สิบห้าแล้วกันค่ะ
โดน
โอ้ ไม่ได้
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามัน น้อยไปค่ะ
ยี่สิบหกถึงสามแปดอ่ะ
ยี่สิบหกถึงสามสิบแปดค่ะ
สู้
สามสิบเอ็ด
มาดิ
สามสิบเอ็ดมากไปค่ะ
เฮ้ยเหลือนิดเดียวเองอะ
เหลือยี่สิบหกถึงสามสิบค่ะ
โอ้
สี่ตัว โอ้ยก็เหลือสามคน
งั้นเอา ยี่สิบเจ็ดแล้วกันค่ะ โดน
สุดเสี่ยง
ถ้าเอายี่สิบเจ็ดแปลว่าถ้าเป็น
โดน
ก็เหลือสามเลขเลย
เลขเป็นยี่สิบหก การจะโดนทันที
อ้าว
ถูกไหมถูกไหม ยี่สิบเจ็ดเป็นเลข พิฆาตค่ะ ตอนนี้เหลือสองคนที่จะได้เค้กนะคะและสองอีกหนึ่งคนที่จะเปียก อันนี้เป็นเลขสุดท้าย
เนี่ยเราถือไว้อย่างนี้ตลอดเวลา
มา
ถือแบบตรงข้ามตลอดเวลา
ศูนย์
ปีค่าค่ะ
ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
สิบสี่
สิบสี่มัน น้อยไปค่ะ
Yes
สิบห้าถึงเก้าสิบเก้าค่ะ
เราตัด ตัดให้เร็วขึ้นนะคะเราจะได้เลขเจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบนะคะ มากไปค่ะ
โอ้ เรามีเลขน้อยแน่เลยหลังห้าสิบลงไปแน่เลย
สิบห้าถึงหกสิบเก้าค่ะ
สามสิบสองค่ะ
โอ้ยอุ้ย
โอ้โหเขามาตัดเร็วนะ
โอ้โหตัดเร็วค่ะ
เกมเร็วนะ
สามสิบสอง เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวตามเราค่ะ สามสิบสองมัน น้อยไปค่ะ
เก๋กูด
โอ้ตอนนี้คือ
สามสิบสามถึงหกสิบเก้าค่ะ
ว้ายโดนแน่ๆเลย
นี่รู้สึกสี่สิบห้าสิบอะแน่ๆแต่ตรงไหนสี่สิบค่ะ
สี่สิบ
โอ้อะไรอ่ะ
แล้วจะเลขไหนล่ะ
สี่สิบมัน น้อยไปค่ะ
โอ้
อื
รู้โอ้โห
ม
โอ้โห
ตอนนี้สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเก้าค่ะ
อุ้ยแคบแล้ว
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าจ่อเลยค่ะจ่อเลยค่ะแล้วเอาไปไงสี่สิบเก้ามัน มากไปค่ะ
อุ้ย
สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบแปดค่ะ
วนกันอยู่สอง
สี่สิบห้าค่ะ
ว่าแล้ว
สี่สิบห้าอาน้ำพร้อมยังคะน้ำพร้อม รอรอพี่แม่เลยค่ะสี่สิบห้ามัน มากไปค่ะ
อู้ เหลืออะไรบ้างนะ
สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ค่ะ
สี่ตัว
ชากำลังหาทฤษฎี
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่
พี่ฆ่ากันเลยนะเว้ย
เตรียมค่ะเตรียมค่ะ สี่สิบสี่คือเลข สี่สิบสี่คือเลขพิฆาตค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
วุ่นโดนหัวสี่สิบสี่
ชาบอกนี้ใช่ปะ
เลขพิฆาตค่ะ
ว้าว
อ่านี่ก็เป็นรางวัลอุ๊ยเสียงหายครับ
เป็นรางวัลของ และนี่นะคะก็เป็นรางวัลของผู้แพ้นะเอ้ยผู้ชนะนะคะ
เฮ้ย เราจะกินอัลมอนด์ทั้งหมด นี่
อร่อย
เย้สำหรับเกมนี้ก็สรุปได้ว่าพี่กันเป็นผู้ที่ดวงดีที่สุดนะคะ
ไม่ไม่เป็นคนที่ดวงไม่ดีที่สุดค่ะเพราะทุกคนถูกหวย
มีเลขเล่นแล้วใช่ไหมคะวันนี้
มีแล้วค่ะ
น้องเดียเลขอะไรดีคะ
อ่าเจ็ดสิบแปดค่ะ
ใบหยกค่ะใบค่ะ
แปดสิบเอ็ดเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่
สี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ่างวดนี้
เย้ ไม่มีเลข
ใครไปซื้อตามก็ถ้าถูกก็แบ่งตังค์ด้วยนะคะ
ขอฝากทุกคนนะคะ ติดตามเอ่อกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปของพวกเราคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเอ่ออยากให้พวกเราทำอะไรหรือว่ามีอะไรอยากจะเสนอก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอลาก่อน
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ฉีกเข้ากล้องเลยลูกฉีกเข้ากล้องเลย
ย
มิวมิวมิว